สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงของรายการที่นี่ ม.อุบลนะครับมื้อนี้ขออนุญาตเบาเป็นภาษาอีสานบ้านเฮากันแล้วกันนะครับแล้วก็พาทุกท่านนะครับมาที่ห้องบันทึกเสียงฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษาสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับจะพาทุกท่านมาฟังเพลงม่วนๆนะครับจากทางด้านของน้องๆนักศึกษา ม.อุบลนะครับหลังจากที่สอบมิดเทอมหรือว่าสอบกลางภาคเรียบร้อยแล้วบาทที่นี่ก็จะมาผ่อนคลายกันด้วยเสียงเพลงม่วนๆนะครับน้องสองคนนะครับ จากทางด้านของ คณะวิศวกรรมศาสตร์และก็เภสัชศาสตร์นะครับน้องฟรอนและก็น้องบ๊อบนะครับอยู่กับผมหมองนี้นะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ซื้อหยังกันแน่ซื้ออีหลีก่อ
อ๋อ น้องชื่อฟ้อน ชื่ออิสริยาภรณ์ ภูมิเดชสุนทร มาจากคณะเภสัชค่ะ
ครับอีกคนหนึ่ง
ผมบ๊อบครับ นายอำนาจ ใจดี จากวิศวะเครื่องกลปีสี่ครับ
อ๋อวิศวะและก็เภสัชเนาะ
เภสัชค่ะ
น้องฟอนนี่คนทางใดครับ
เป็นคนอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญเนาะแล้วก็
ค่ะ
น้องบ๊อบล่ะ
เป็นคนขอนแก่นครับ
โอ้คนละหม่องเลยตัวนี้
แม่นครับ มาพ้อกันอยู่นี่ล่ะครับ
อืม
ม.อุบลเนี่ยครับ
โอ้มาพ้อกัน
พ้อกันตั้งแต่น้องเขาอยู่ปีแรก ผมอยู่ปีสอง
อ๋อ มาพ้อกันในที่นี้หมายถึงจังไดหมายถึงเป็นนักดนตรีมักร้องเพลงนำกันจังซี่หรือจังไดหรือผู้บ่าวผู้สาวกัน
อ๋อ บ่แม่นครับ คือ อั่น <chuckles> น้องเขาไปเป็นหมู่กันกับน้องชมรมผมครับ น้องชมรมปิงปองครับ
โอ้ อ๋อบัดที่นี่จังไดจังจังจังฮู้ว่าน้องฟ้อนร้องเพลงเป็น
คือว่าก็ชวนกันไปดีดกีตาร์ร้องเพลงเล่นจั่งซี้นะคะ อ้ายเพิ่นก็เลยเห็นแววว่าหนูอะพอร้องได้
อืม อ๋อ
ก็เลยชวนกันแบบ อ่า มา cover กันค่ะ
อ๋อ คือบ่ตั้งเป็นวงเหรอ อันอัน
คิด คิดอยากตั้งอยู่ครับ
สองคนนี่ตั้งได้บ่เหรอ
<laughs>
<laughs> น่าสนใจน่าสนใจเอาจังซี่ก็แล้วกันนะครับเรื่องของการเรียนก็คือสิบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายปานใดแม่นบ่
ค่ะ
แม่นครับ
เออเภสัชอันนี้อยู่ปีสามอันนั้นปีสี่
ค่ะ ปีสามค่ะ
ครับ
นะครับเนาะเออสิจบเลยตัวนี้
แม่นครับ
ห่วยสร้างว่าแล้วบัดนี้อ้ายอ้ายเพิ่นจบไปแล้วผู้ใดสิดีดกีตาร์ให้น้องหลาร้อง
นั่นติล่ะ หนูก็ว่าซั้นแหละนะคะ <chuckles>
ดีดเอง ครับ
เออ เนาะเออเอาจังซี่ซะอ่าอีหลีแล้วเฮาเว้าภาษาอีสานเฮาก็ต้องร้องเพลงเป็นภาษาอีสานเนาะ
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
เออเพลงที่กำลังมาแรงตอนนี้เพลงหยังฮึ
โอ๊ย ต้องเพลงนี้เลยค่ะ เพลงคูคองของพี่ก้อง ห้วยไร่ค่ะ
โอ้กำลังมาแรงเนาะ
แม่นค่ะเป็นกระแสมากมาก
อิหยังก็เบิ่งเบิ่งตลอดบ่
เบิ่งค่ะ นาคีค่ะ
เออนาคีเนาะนางเอกอิหยังก่อ
แต้ว
แต้ว
คำแก้ว <chuckles>
เออคำแก้วเออคำแก้วเอาจังซี่ก็แล้วกันมื้อนี้ก็จะมา
ค่ะ
cover เนาะร้องเพลงนี้แล้วก็ใส่กับกีตาร์โฟล์กซองม่วนๆ
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับจังซั่นแล้วอ้ายสิขอ อ่าฟังม่วนๆให้น้องสองคนได้เล่นให้ฟังหน่อยเด้อ
ค่ะ
อ่ะเอาเลยซะละล่ะเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาที่หมายเที่ยงคงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนฮักคุณฮู้ สิเคียงข้างให้ได้ฮู้หัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้แม่นดินสลาย ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยคิดยาก ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สนใจ ให้ของท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่เธอจำฉันได้ ชาติไหนก็รอเธอ บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้ แม่นดินสลาย ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยคิดยาก
โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
โอ้ยครับผม ครับผม
ะ
ม่วนขนาดนะครับ อ้ายก็ฟังไปนำแล้วก็ร้องไปนำนะครับ เป็นจั่งใดเล่นแล้ว รู้สึกจั่งใดกับเพลงนี้
รู้สึกว่าอินค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่เศร้าค่ะ
อืม แล้วก็อีหลีแล้วโทนเสียงของการร้องนี่เป็น เป็นของผู้ชายเนาะ ของอ้ายก้อง
แม่นค่ะ
อ่า เพิ่นร้องไว้นะครับเรา
แม่นค่ะ
เราเป็นผู้หญิงมาร้องจั่งซี้มันต้องปรับยากบ่
พอเปลี่ยนคีย์เอาครับ ผมก็เปลี่ยนคีย์กีตาร์เอา
เออ
ให้มันเข้ากับเสียงน้องเขาครับ
อา อ๋อ
อืม ค่ะ
ก็มีหลายหลายคนเนาะออกมา cover เนาะ
แม่นค่ะ
อืม แล้วก็ อ่า ในเทื่อนี้ก็อยากให้ขอบคุณแหน่จักหน่อย อือ ขอบคุณผู้ใดแหน่ ในส่วนเจ้าของเพลงก็แล้วกันเนาะ ที่ให้เราได้ฟังเพลงแล้วก็ได้ม่วนม่วน
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ก้อง ห้วยไร่นะคะ ที่ เอ่อ ร้องเพลงนี้ออกมาให้พวกเราได้ cover กัน แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะ ห้องอัดของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่เพิ่นมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณครับ
ครับผม
ให้พวกหนูมีโอกาสได้มาแสดงความสามารถ
อืม ครับ
ที่รายการนี้ค่ะ
อ่า เพิ่มเติมจักหน่อย ลางเทื่อผู้ลางคนอาจจะว่า เอ้า คูคองคือเขียนจั่งซี้ อือ
อ๋อ สำหรับบางคนนะคะ หรือว่าคนภาคกลางสิ เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจนะคะ
อือๆ
คูคองก็คือคองเนี่ยจะบ่มีรอเรือ ซึ่งเป็นภาษาอีสานบ้านเราที่หมายถึงว่าคองท่าแปลว่ารอคอยจั่งซี้นะค่ะ
อืม อ๋อ ครับ ก็ติดตามกันแล้วกันเนาะ ในส่วนของ อ่า ละครนะครับ ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับน้องสองคนคือกันมามอบความสุข
ครับ
อ่า ไพเราะในเสียงเพลง โอกาสหน้าจะขออนุญาตพามา อ่า ร้องให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
อ๋อ ยินดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อาจจะ อาจจะบ่อยู่ในห้องบันทึกเสียงจั่งซี้ อาจจะไปข้างนอกเนาะ
โอ้ครับ
นอกสถานที่เนาะ
ครับ
อ๋อ
เออ บรรยากาศแบบท้องทุ่ง อยู่ใน
ค่ะ
ม.อุบลเรา เรามีหลายหม้องเนาะ
ครับ
แม่น
ทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีแม่นบ่ เออ เอ้า ว่าซั้นให้น้องบ๊อบกับน้อง
ฟ้อน
อ่า ฟ้อนเนาะเออ
ค่ะ
อ่า มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆที่มาร่วมในรายการ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้าน้องทั้งสอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงของรายการที่นี่ ม.อุบลนะครับ มื้อนี้เบิดเวลาแล้วนะครับ ขออนุญาตจากลาไป อ่า เพียงเท่านี้นะครับ จนก็จะพ้อกันใหม่เทื่อหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับมื้อนี้สำบายดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย บังหน้าไอ้นั่นพอดีครับ